อัปเดตน้องๆนะคะ ตอนนี้ยังตามหาผู้ปกครองอีก2ตัวนะคะ ตัวผู้นะคะเนาะก็หล่อๆเลยนะ2ตัวนะคะเนาะ ดูน้องได้ที่คลองสิบสายธัญญาจังหวัดปทุมนะคะ ก็ดูตามสีเชือกเนาะตัวนี้ตัวน้องเชือกชมพูนะคะหน้าหวานๆนะคะ ในด้านหลังนะคะ น้ำหนักดีค่ะ ตัวก็ไล่ๆกันเนาะอีกตัวน้องเชือกแดงนะคะ นี่นะคะ นี่ด้านหลังนะคะ เชือกแดงนี่จะโตกว่านิดนึงนะคะ เนาะ ไม่มากนะคะ เทียบหน่อยนะคะเนาะน่ารักค่ะ หาลูก <laughs> โอเค นี่นะคะนะหน้ามูใช่ โอเคนะคะ สอบถามเพิ่มเติมทางแชทนะคะเนาะก็แข็งแรงน่ารักทุกตัวนะคะ ก็หมดคอกนี้แล้วเราก็จะมีคอกไหนคลอดอีกเนาะก็ต้องรอชุดใหม่คลอดนะคะเนาะก็14 กุมภานี้จะเริ่มมีชุดใหม่คลอดแล้วนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ